ไหวไหม ไม่เคยทำเกษตร แต่อยากมีบ้านสวน ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำ จะทำสวนไหวไหม กับคำถามนี้ค่ะ ปอพัฒจะพาชวนคิดนะคะ ว่าโลกแห่งการทำการเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะฝันนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะคิด แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ ในการที่คุณดูคลิปวิดีโอของคนทำสวน คนทำเกษตรแล้วประสบความสำเร็จ คุณอาจจะคิดว่ามันง่ายค่ะ แต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายและไม่ได้สวยงามแบบนั้น ลองมาดูนี่ค่ะ คุณจะไม่ได้พบแต่การที่ได้เก็บผลผลิตที่เป็นผลไม้ พืชผัก หรือดอกไม้ให้มาชื่นชมเท่านั้นค่ะ คุณจะต้องมาเก็บถางหญ้านะคะ ที่จะเป็นอุปสรรคของต้นไม้ของคุณ ถ้าคุณมีทุน คุณก็แค่จ้างเขาค่ะ ถ้าคุณมีเงิน คุณก็ซื้อเครื่องมือค่ะ แล้วคุณไม่ต้องลงแรงเยอะ แต่ถ้าคุณไม่มีทุนขนาดนั้นค่ะ คุณดูภาพนี้ค่ะ คุณต้องลงแรงด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องถามตัวเองเป็นเบื้องต้นก่อนว่า ถ้าทุนคุณไม่พอ คุณจะลงมือไหวไหมค่ะ ทดลองง่ายๆเลยนะคะ คุณลองถือวิดีโอ ที่คุณกำลังดูอยู่นี้นะคะ ออกไปดูด้านนอก ถ้าณตอนนี้คุณดูอยู่ในห้องแอร์ ถ้าณตอนนี้คุณดูอยู่ในที่ร่ม คุณถือออกไปเลยค่ะ แล้วไปนั่งอยู่ที่กลางแจ้ง แล้วลองดูนะคะ ในเวลาที่ดูปอถางหญ้าอยู่เนี้ย แล้วอยู่กับอากาศร้อนๆนะคะ คุณรับได้ไหม ปอไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปถางหญ้ากลางแจ้งตลอดเนาะ เพราะมันมีวิธีอื่นๆ เช่น ทำในที่ร่ม ทำตอนร่มค่ะ แต่บางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ หรือเราทำจนเพลินนะคะ เราก็จะต้องอยู่กับแดดกับลมอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะรู้บรรยากาศเนาะ ต่อเมื่อคุณได้ไปดูหรือได้ลงมือทำในบรรยากาศที่มัน ร้อนจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คุณอย่ากังวลและกลัวจนเกินไป เพราะถ้าใจคุณชอบเนี่ย คุณทำได้อยู่แล้วค่ะ เหมือนที่ปอลงมือทำอยู่เนี่ยค่ะ ตอนแรกๆอ่ะ แค่ปอมานั่งในสวนนะคะ ไม่ต้องลงมือทำอะไร ปอก็หลับเป็นตายแล้วค่ะ ไม่มีแรงหิวน้ำนะคะ แต่เมื่อเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความสุขมันเกิดค่ะ เราได้เหงื่อ แต่เรามีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ใจของคุณเองเนาะ แต่คำนวณให้ดีๆค่ะ การออกมาทำเนี่ย คุณมีทุนที่จะจ้างเขาไหม ถ้าไม่มี คุณต้องเตรียมแรงของคุณไว้ค่ะ เพราะคุณต้องใช้แรงของคุณในการจัดการพื้นที่ของคุณเอง นอกจากเตรียมแรงแล้วนะคะ คุณยังจะต้องเตรียมใจเหมือนที่ปอเตรียมค่ะ เพราะเราไม่คิดค่ะว่าการจัดการหญ้าเนี่ยมันจะใช้เวลามากมายขนาดนั้น ที่นี่สวนเพียงปันศูนย์รวมความไม่รู้และความไม่เป็นเกี่ยวกับการเกษตร เพียงแต่เรามีฝันค่ะอยากจะมีบ้านสวนและพร้อมจะแบ่งปันประสบการณ์ที่ผิดพลาดนะคะ ให้กับเพื่อนๆ รวมทั้งเป็นกำลังใจให้กันค่ะในการสร้างบ้านสวนในฝัน ติดตามเราไว้นะคะ ที่นี่สวนเพียงปันค่ะ เริ่มไปพร้อมกับเรา อย่าปล่อยให้เราไปคนเดียวค่ะ